เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วผมวินนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนวันนี้ผมแม่แม่มาทำ Mini World Hardcore นะครับผม วันนี้เนี่ยผมมามาทำ Anime vs rtx on นะครับ ก็ คือคอมเมนต์นี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทำแน่มะรืนแน่นะครับผมทำแน่ย้ำว่ามะรืนนะครับ เพราะว่าคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีคลิปสำหรับฮาโลวีนนะครับ ก็รอดูกันได้เลย ส่วนมะรืนก็จะทำเป็น Mini World Hardcore นะครับผม โอเค ไปรับชมคลิปกันดีกว่าครับ
A few moments later.
อนิเมะ อืม ก็ดีนะ เออ rtx on อือหือ ไปซื้อการ์ดจอมาใส่ซะทุกคน อนิเมะ อืม ก็ยังใช้ได้นะครับทุกคน เออ rtx on ทุกคนผมว่าไม่ใช่คนดูแล้วแหละที่จะไปซื้อการ์ดจอ ผมนี่แหละที่ต้องไปซื้อการ์ดจอแล้วเนี่ย